ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า การที่คนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ อาจไม่ใช่สิ่งที่มอบความสุขให้กับคนเราทุกคนเสมอไป เพราะบางคนอาจไม่พอเพียงในสิ่งที่ตนเองทำ หรือสามารถให้ประโยชน์สุขกับคนอื่นได้ การให้โอกาสทางการศึกษาและมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น หากแต่สิ่งที่เขาทำคือความดีที่มอบให้กับทุกๆคนด้วยใจ ครูหยิกแห่งมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก ขวัญใจและต้นแบบแห่งความดีของเด็กเร่ร่อน
ดีใจมากครับผมเดินไปกับเด็กๆเด็กแบบโอ้นั่นไงงูนั่นไงงูงูงูนั่นไงงูโอ้นั่นจระเข้โอ้โหเด็กมันไม่เคยมามันก็มีความสุขอะแล้วผมเห็นก็รู้สึกว่า เออต้องขอบคุณคนที่ให้โอกาสมาจริงๆนะ ดีใจผมก็ยังดีใจกับเด็กอยู่นะ
ดีใจฮะที่ได้พาเด็กๆลูกกับก่อนก่อสร้างกันนะเพราะว่าโอกาสที่เขาจะได้มาเที่ยวที่นี่น้อยมากนะครับเพราะว่าเด็กๆก็ดีใจ
คำว่าครู ใครๆก็สามารถเป็นได้ แต่อาชีพครูนั้น เปรียบเสมือนอาชีพต้นทางของทุกอาชีพ อาชีพต้นทางที่เงินทองไม่ใช่สิ่งของที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่สำคัญของอาชีพนี้ คือความทุ่มเทให้ถึงที่สุด เพื่อที่จะทำต้นทางให้มีคุณค่า
การที่เด็กเข้ามาอยู่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องให้รู้จักว่าตัวตนของเขาคืออะไร แล้วครูชี้แนะในทางที่ดีเนี่ยเด็กก็สามารถเดินในสิ่งที่สามารถเป็นไปได้ดี
ครูคือทางผ่านของทุกอาชีพ ทางผ่านที่ไม่ได้ให้เพียงความรู้ แต่ยังให้ความรู้สึก ความสัมพันธ์ ความรู้รับผิดชอบชั่วดี เพื่อให้ลูกศิษย์เติบโตไปสู่อาชีพอย่างอื่นได้อย่างภาคภูมิใจ